เก็บตกควันหลงศึกฟุตบอลฟีฟ่าเดย์ของทัพช้างศึกทีมชาติไทยนะครับที่ลงเล่น 2 เกมกับทางซีเรีย แล้วก็สหรัฐอาหรับเอมิเรตส์หรือว่า UAE นะครับมีประเด็นที่น่าสนใจโดยเฉพาะมีนักเตะรุ่นใหญ่ของทีมชาติไทย 1 คนนะครับออกอาการฉุนนักเตะรุ่นน้องที่ไม่แสดงความกระหายทั้งหมดนี้อยู่ในคุยแป๊ป เรื่องบอลฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับโดยควันหลงจากเกมอุ่นเครื่องฟีฟ่าเดย์นะครับระหว่างทีมชาติไทยพบกับสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์นะครับซึ่งเกมนั้นทัพช้างศึกเป็นฝ่ายพ่ายแพ้นะครับซึ่งจบเกมนะครับก็ได้มีสายข่าวนะครับกระซิบแล้วก็รายงานมานะครับว่ามีรุ่นพี่ระดับซีเนียร์คนหนึ่งของทัพช้างศึกทีมชาติไทยนะครับออกอาการไม่ปลื้มรุ่นน้องนะครับที่ถูกเปลี่ยนตัวลงไปในสนามนะครับแต่ว่าไม่ระบุว่าเป็นนักเตะคนไหนนะครับสาเหตุที่นักเตะรุ่นพี่คนนั้นนะครับแสดงอาการไม่พอใจเขาก็ได้มีการเรียกแล้วก็คุยกับนักเตะทีมชาติไทยทุกคนนะครับโดยบอกว่าการที่มาเล่นให้กับทีมชาติไทยนั้นเป็นสิ่งที่ทุกคนใฝ่ฝันนะครับแล้วก็การที่เล่นให้กับทีมชาติไทยเนี่ยไม่ใช่และก็ไม่ควรเล่นเหมือนกับสโมสรนะครับนักเตะทุกคนต้องมีความกระหายแล้วก็แสดงความกระตือรือร้นทั้งในสนามฝึกซ้อมแล้วก็ในสนามแข่งจริงนะครับเพื่อทำผลงานที่ดีที่สุดให้กับทีมชาติไทยนะครับในการลงสนามแข่งขันในระดับนานาชาติไม่ว่าจะเป็นในระดับอาเซียนหรือว่าฟุตบอลอุ่นเครื่องรวมไปถึงฟุตบอลระดับเอเชียนะครับก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะครับว่าการที่เห็นนักเตะรุ่นพี่ออกมากระตุ้นหรือว่าพูดถึงนักเตะที่ไม่มีแรงกระหายก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีครับเพราะว่าจะทำให้นักเตะได้รู้ตัวเองนะครับแม้ว่าจะไม่มีการระบุชื่อนักเตะคนนั้นนะครับแต่อย่างน้อยที่สุดการที่นักเตะได้พูดแล้วก็มีการพูดกันต่อหน้าแล้วก็ที่สำคัญนะครับมีการที่จะพูดกันตรงๆแบบเปิดอกแบบนี้ในการคุยกับนักเตะในทีมทุกคนนะครับก็น่าจะทำให้นักเตะหลายๆคนที่ไม่ได้แสดงความกระหายมากพอนะครับกลับไปพัฒนาตัวเองนะครับแล้วก็หากมีชื่อติดทีมชาติไทยอีกครั้งก็ควรที่จะแสดงความกระหายแล้วก็กระตือรือร้นแล้วก็โชว์ผลงานที่ดีที่สุดนะครับให้กับทีมชาติไทยแล้วก็แสดงความเป็นนักสู้เพื่อสมกับที่สวมชุดเกราะทีมชาติไทยด้วยนะครับก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะครับในรั้วทีมชาติไทยที่หยิบมาพูดคุยแล้วก็มาเล่าให้แฟนรายการ ได้รับฟังกันนะครับก็จากนี้นะครับทีมชาติไทยก็จะมีโปรแกรมนะครับลงแข่งขันฟุตบอลนัดอุ่นเครื่อง FIFA Day นะครับแล้วก็จะมีโปรแกรมต่างๆนะครับโดยเฉพาะปลายปีก็จะแข่งขันฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกเลยไปถึงด้วยเลยครับฟุตบอลเอเชียนคัพนะครับที่แข่งขันกันที่กาตาร์โดยที่ทีมชาติไทยนะครับจะมีการจับสลากแบ่งสายฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกในช่วงเดือนกรกฎาคมนี้นะครับก็ถือว่าเป็นช่วงเวลาอีกประมาณ 2 เดือนนะครับขณะที่การแข่งขันนะครับฟุตบอลเอเชียนคัพซึ่งก็ต้องบอกว่าตอนนี้นะครับทีมชาติไทยก็อยู่ในโถ 4 ตามคาดนะครับโดยมีการจับสลากวันที่ 11 พฤษภาคมนี้นะครับโดยทีมโถ 1 นะครับก็ประกอบไปด้วยกาตาร์เจ้าภาพนะครับญี่ปุ่น อิหร่าน เกาหลีใต้ ออสเตรเลีย และก็ซาอุดิอาระเบียครับส่วนโถ 2 ก็มีอิรัก UAE โอมาน จีน แล้วก็ซีเรีย รวมไปถึงเวียดนามนะครับขณะที่โถ 3 มีเลบานอน อุซเบกิสถาน จอร์แดน บาเรน แล้วก็ปาเลสไตน์ รวมไปถึงคีร์กิสถานนะครับส่วนโถ 4 อินเดีย ทาจิกิสถาน ไทย มาเลเซีย ฮ่องกง แล้วก็อินโดนีเซียนะครับก็รอดูแล้วกันนะครับว่าทีมชาติไทยจะอยู่ในสายไหน แต่บอกได้เลยว่าแข็งโป๊กอย่างแน่นอนนะครับ